สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะมารีวิวแกะกล่องนะครับ MSI THIN 15 นะครับ สั่งมาจาก แอปส้มนะครับ ก็คือ Shopee นั่นเองครับ มาดูกันนี้ว่าแกะกล่องออกมาสภาพจะดีหรือเปล่านะครับ หลายๆคนอาจจะกลัวนะครับว่า สั่งออนไลน์เนี่ยเครื่องมันจะพังนะครับ ผมสั่งเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ 4 แล้วนะครับ เครื่องที่ 4 แล้ว ถ้าใครดูในคลิปก็จะเห็นนะว่าก็สั่งมาหลายเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ผมแกะมาจากกล่องใหญ่แล้วนะ ก็เหลือกล่องแค่โน้ตบุ๊กกล่องเล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่าเป็นยังไง โอเคครับ แกะมาแล้วครับ นี่ True Gaming นะครับ ตรงนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ กระเป๋า นะครับ แถมกระเป๋าให้ อ๋อ มีกระเป๋าในนี้เลย ปกติแล้วเนี่ย กระเป๋ามันจะแยกออกมาจากกล่อง แต่ MSI THIN มีกระเป๋าอยู่ในกล่องเลย เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเลยครับ มีกระเป๋าอยู่ในกล่องเลย โห เครื่องเดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยๆเอาออกก่อน ครับ ที่เหลือก็จะเป็นกล่องเปล่าแล้ว ไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแต่เครื่องกับกระเป๋านะครับ ไม่ได้มีอะไรต่อจากนี้ นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับ กล่องเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะเปิดออกมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องเครื่องออกมา นี่ โอ้โห กล่องค่อนข้างหนานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งออนไลน์เนี่ย safety พอสมควรเลยนะครับ ไม่ต้องกังวล เพราะมันมีกล่องกันกระแทกอยู่แล้วชั้นหนึ่งนะครับ แล้วกล่องของเขาเองเนี่ยมันก็กันกระแทกด้วยครับ หนา เป็นกระดาษแบบลังหนาเลยแบบหนาเลยเนี่ย หนามาก นี่ตัวเครื่องนะครับ นี่ เรียบร้อยดี นะครับ เดี๋ยวผมออกก่อนนะ เอาเครื่องออกมาก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอีกนะครับ นี่ มี น่าจะเป็นตัวที่ไว้ใส่ SD card ไม่ใช่ SD card พวก ASD อะไรพวกเนี้ย นะครับ ไว้ใส่เพิ่ม มีอะไรอีก นี่สายชาร์จ อะแดปเตอร์สายชาร์จนี่ นะครับ แล้วก็ หมดแล้ว นะครับหมดแล้ว โอเคอันนี้ตัวเครื่องนะครับนี่ จะเปิดออกมา ตัวเครื่องเนี่ยเป็น gaming ที่แบบ ไม่หนาครับ เป็น gaming ที่ไม่หนา เพราะว่ามันจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ 80% นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยไม่หนามาก โอ้โห เดี๋ยวเปิดครั้งแรกปึ๊บ นี่เลย มันเป็นแบบ80% นะ ไม่มีตัวแป้นพิมพ์ตรงเนี้ย มันก็เลยแบบ ไม่ได้ใหญ่มากกำลังดีนะครับกำลังดี เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน นี่เปิดเครื่องครั้งแรกเลยนะ เปิดครั้งแรกเลย เปิดตรงไหนแล้วทีเนี้ย น่าจะปุ่มนี้แหละนะ แต่คิดว่ามันไม่มีแบต นะไม่มีแบตมันก็เลยไม่ติดนะครับ มันอาจจะไม่มีแบตนะตัวคีย์บอร์ดก็ ใหญ่ดี ใหญ่ เนี่ยคีย์บอร์ดลูกศรเนี่ยใหญ่ดีโอเคครับรวมๆแล้วเนี่ยโอเคเลยชอบเลยนะครับ นี่เลย ง้างมือเดียวได้ไหมนี่ง้างมือเดียวได้นะครับ นิดนึงนิดนึงได้นะครับ สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่าตรงตะกร้าได้เลยนะครับ